คุณจะไปไหน Wohin gehen Sie? ฉันต้องไปหาหมอ Ich muss zum Arzt gehen. คุณชอบทานอะไร Was essen Sie gern? ฉันชอบทานผัดไทย Ich esse gern Pad Thai. อาหารเผ็ดไหม Ist das Essen scharf? เผ็ดนิดหน่อย Etwas scharf. คุณต้องการดื่มอะไร Was trinkst du? ฉันต้องการดื่มน้ำเปล่า Ich möchte Wasser trinken. หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไร Wie ist Ihre Telefonnummer? หมายเลขโทรศัพท์ของฉันคือ Meine Telefonnummer ist วันเกิดของคุณเมื่อไหร่ Wann haben Sie Geburtstag? วันเกิดของฉันคือวันที่ สิบ พฤศจิกายน Ich habe am zehnten November Geburtstag. คุณทำอะไรในวันเสาร์ Was machen Sie am Samstag? ในวันเสาร์ฉันไปซื้อของ Am Samstag gehe ich einkaufen. งานปาร์ตี้จะเกิดขึ้นตอนไหน Wann findet die Party statt? งานปาร์ตี้จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้ Die Party findet am Samstag statt. นั่นคือใคร Wer ist das? นั่นคือโยฮันนา Das ist Johanna. พวกคุณจะออกไปเที่ยวหรือ Machen Sie einen Ausflug? ใช่ พวกเรากำลังไปเที่ยว Ja, wir machen einen Ausflug. คุณจะอยู่ที่เบอร์ลินนานเท่าไหร่ Wie lange bleiben Sie in Berlin? เราจะอยู่ที่เบอร์ลินเป็นเวลาสองวัน Wir bleiben zwei Tage in Berlin. คุณคิดว่ารถเป็นอย่างไร Wie finden Sie das Auto? ฉันคิดว่ามันสวย Ich finde das Auto schön. เธอจะไปแล้วหรือ Gehst du jetzt? ใช่ ฉันจะไปแล้ว Ja, ich gehe jetzt. เป็นแบบนี้ทุกที่เลยใช่ไหม Ist das überall so? ฉันคิดว่าใช่ Ich glaube ja. เธอชอบฉันไหม Magst du mich? แน่นอนอยู่แล้ว Natürlich. เธอชอบออกกำลังกายไหม Machst du gern Sport? ฉันชอบ Ja, ich gerne. เราไปซื้อของกันไหม Gehen wir einkaufen? ได้เลย Sicher.
ฉันจะได้เงินไหม Bekomme ich Geld? ได้แน่นอน Ja, sicher. เธอเห็นนั่นไหม Siehst du das? ไม่ ฉันไม่เห็น Nein, leider nicht. เธอชอบเสื้อแจ็คเก็ตไหม Gefällt dir die Jacke? ค่ะ ฉันชอบมาก Ja, sie gefällt mir sehr. เธอจะโทรหาฉันไหม Rufst du mich an? แน่นอนอยู่แล้ว Ja, klar. เธอจะมางานเลี้ยงไหม Kommst du zur Party? ไม่ ไม่มีเวลา Nein, keine Zeit. เธออาศัยอยู่ที่นี่ใช่ไหม Wohnst du hier? ไม่ ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ Nein, ich bin nicht hier. เธอทำอาหารตอนนี้ใช่ไหม Kochst du jetzt? ใช่ Ja, sicher. คุณเอากระเป๋าใบนี้ใช่ไหม Nehmen Sie die Tasche. ไม่ค่ะ ขอบคุณ Nein, danke. เธอทำงานอะไร Was machst du beruflich? เธออยู่จังหวัดไหน In welcher Provinz lebst du? เธอจะไปซื้ออะไร Was wirst du kaufen? เธอจะไปเที่ยวที่ไหน Wohin wirst du reisen? เธอกำลังกินอะไร Was isst du gerade? เธอชอบกินอะไร Was isst du gerne? เธอชอบทำอะไร Was machst du gerne? เธอพูดเยอรมันได้ไหม Sprichst du Deutsch? เธอพูดอะไรนะ Was sagst du? เธอกำลังดูอะไร Was siehst du an? อะไรพัง Was ist kaputt? จะเกิดอะไรขึ้น Was wird passieren? เธอจะมางานปาร์ตี้ไหม Kommst du auf die Party? ไป ด้วยความเต็มใจ Ja, gern. เธอจะได้รับของขวัญไหม Bekommst du ein Geschenk? ฉันคิดว่าใช่ Ja, ich glaube.
เธอพอใจไหม Bist du zufrieden? ค่ะ พอใจเหมือนทุกครั้ง Ja, wie immer. เธออยากจะได้สิ่งนั้นไหม Willst du das haben? ไม่ ฉันไม่อยากได้ Nein, ich will das nicht. วันเสาร์นี้เธอทำอะไร Was machst du am Samstag? ฉันจะทำความสะอาดบ้านของฉัน Ich mache mein Haus sauber. วันเกิดของเธอเมื่อไหร่ Wann hast du Geburtstag? วันที่ สิบ สิงหาคม Am zehnten August. เธอจะจัดงานปาร์ตี้ตอนไหน Wann machst du eine Party? ในวันเสาร์ Am Samstag. งานปาร์ตี้เริ่มกี่โมง Wann fängt die Party? เวลา สิบสี่นาฬิกา Um vierzehn Uhr. งานปาร์ตี้เสร็จกี่โมง Wann endet die Party? เวลา สิบแปดนาฬิกา Um achtzehn Uhr. เธอจะมางานปาร์ตี้ตอนไหน Wann kommst du zur Party? เวลา สิบห้านาฬิกา Um fünfzehn Uhr. เธอจะมาหาฉันไหม Kommst du zu mir? ใช่ อีกสักพัก Ja, gleich. เธอจะกลับบ้านไหม Kommst du nach Hause? แน่นอนอยู่แล้ว Ja, sicher. พรุ่งนี้เธอจะมาหาฉันไหม Kommst du morgen zu mir? ไม่ ไม่ได้ไป Nein, leider nicht. เธอจะเข้ามาในบ้านไหม Kommst du ins Haus? ใช่ เดี๋ยวฉันไป Ja, ich komme. เธอจะมาที่เมืองไทยไหม Kommst du nach Thailand? ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว Ja, klar. เธอมาจากประเทศเยอรมันใช่ไหม Kommst du aus Deutschland? ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว Ja, sicher. วันนี้เธอจะมาดูหนังไหม Kommst du heute ins Kino? ไม่ ไม่มีเวลา Nein, keine Zeit. เธออยากจะมาหาฉันไหม Möchtest du zu mir kommen? ไม่ ไม่อยากไป Nein, keine Lust.
เธอสามารถมาหาฉันได้ไหม Kannst du zu mir kommen? ไม่ ไปไม่ได้ Nein, leider nicht. ฉันควรจะไปหาเธอดีไหม Soll ich zu dir kommen? ไม่ ไม่มีเวลา Nein, keine Zeit. เธอจะไปกับฉันไหม Kommst du mit mir? ไม่ ไม่อยากไป Nein, keine Lust. เธอจะไปด้วยกันไหม Kommst du mit? ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว Ja, sicher. คุณจะไปไหน Wohin gehen Sie? ฉันต้องไปหาหมอ Ich muss zum Arzt gehen. คุณชอบทานอะไร Was essen Sie gern? ฉันชอบทานผัดไทย Ich esse gern Pad Thai. อาหารเผ็ดไหม Ist das Essen scharf? เผ็ดนิดหน่อย Etwas scharf. คุณต้องการดื่มอะไร Was trinkst du? ฉันต้องการดื่มน้ำเปล่า Ich möchte Wasser trinken. หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไร Wie ist Ihre Telefonnummer? หมายเลขโทรศัพท์ของฉันคือ Meine Telefonnummer ist วันเกิดของคุณเมื่อไหร่ Wann haben Sie Geburtstag? วันเกิดของฉันคือวันที่ สิบ พฤศจิกายน Ich habe am zehnten November Geburtstag. คุณทำอะไรในวันเสาร์ Was machen Sie am Samstag? ในวันเสาร์ฉันไปซื้อของ Am Samstag gehe ich einkaufen. งานปาร์ตี้จะเกิดขึ้นตอนไหน Wann findet die Party statt? งานปาร์ตี้จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้ Die Party findet am Samstag statt. นั่นคือใคร Wer ist das? นั่นคือโยฮันนา Das ist Johanna. พวกคุณจะออกไปเที่ยวหรือ Machen Sie einen Ausflug? ใช่ พวกเรากำลังไปเที่ยว Ja, wir machen einen Ausflug. คุณจะอยู่ที่เบอร์ลินนานเท่าไหร่ Wie lange bleiben Sie in Berlin? เราจะอยู่ที่เบอร์ลินเป็นเวลาสองวัน Wir bleiben zwei Tage in Berlin. คุณคิดว่ารถเป็นอย่างไร Wie finden Sie das Auto? ฉันคิดว่ามันสวย Ich finde das Auto schön. เธอจะไปแล้วหรือ Gehst du jetzt? ใช่ ฉันจะไปแล้ว Ja, ich gehe jetzt.
เป็นแบบนี้ทุกที่เลยใช่ไหม Ist das überall so? ฉันคิดว่าใช่ Ich glaube ja. เธอชอบฉันไหม Magst du mich? แน่นอนอยู่แล้ว Natürlich. เธอชอบออกกำลังกายไหม Magst du gern Sport? ฉันชอบ Ja, ich gerne. เราไปซื้อของกันไหม Gehen wir einkaufen? ได้เลย Sicher. ฉันจะได้เงินไหม Bekomme ich Geld? ได้แน่นอน Ja, sicher. เธอเห็นนั่นไหม Siehst du das? ไม่ ฉันไม่เห็น Nein, leider nicht. เธอชอบเสื้อแจ็คเก็ตไหม Gefällt dir die Jacke? ค่ะ ฉันชอบมาก Ja, sie gefällt mir sehr. เธอจะโทรหาฉันไหม Rufst du mich an? แน่นอนอยู่แล้ว Ja, klar. เธอจะมางานเลี้ยงไหม Kommst du zur Party? ไม่ ไม่มีเวลา Nein, keine Zeit. เธออาศัยอยู่ที่นี่ใช่ไหม Wohnst du hier? ไม่ ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ Nein, ich bin nicht hier. เธอทำอาหารตอนนี้ใช่ไหม Kochst du jetzt? ใช่ Ja, sicher. คุณเอากระเป๋าใบนี้ใช่ไหม Nehmen Sie die Tasche. ไม่ค่ะ ขอบคุณ Nein, danke. เธอทำงานอะไร Was machst du beruflich? เธออยู่จังหวัดไหน In welcher Provinz lebst du? เธอจะไปซื้ออะไร Was wirst du kaufen? เธอจะไปเที่ยวที่ไหน Wohin wirst du reisen? เธอกำลังกินอะไร Was isst du gerade? เธอชอบกินอะไร Was isst du gerne? เธอชอบทำอะไร Was machst du gerne? เธอพูดเยอรมันได้ไหม Sprichst du Deutsch? เธอพูดอะไรนะ Was sagst du? เธอกำลังดูอะไร Was siehst du an? อะไรพัง Was ist kaputt?
จะเกิดอะไรขึ้น Was wird passieren? เธอจะมางานปาร์ตี้ไหม Kommst du auf die Party? ไป ด้วยความเต็มใจ Ja, gern. เธอจะได้รับของขวัญไหม Bekommst du ein Geschenk? ฉันคิดว่าใช่ Ja, ich glaube. เธอพอใจไหม Bist du zufrieden? ค่ะ พอใจเหมือนทุกครั้ง Ja, wie immer. เธออยากจะได้สิ่งนั้นไหม Willst du das haben? ไม่ ฉันไม่อยากได้ Nein, ich will das nicht. วันเสาร์นี้เธอทำอะไร Was machst du am Samstag? ฉันจะทำความสะอาดบ้านของฉัน Ich mache mein Haus sauber. วันเกิดของเธอเมื่อไหร่ Wann hast du Geburtstag? วันที่ สิบ สิงหาคม Am zehnten August. เธอจะจัดงานปาร์ตี้ตอนไหน Wann machst du eine Party? ในวันเสาร์ Am Samstag. งานปาร์ตี้เริ่มกี่โมง Wann fängt die Party? เวลา สิบสี่นาฬิกา Um vierzehn Uhr. งานปาร์ตี้เสร็จกี่โมง Wann endet die Party? เวลา สิบแปดนาฬิกา Um achtzehn Uhr. เธอจะมางานปาร์ตี้ตอนไหน Wann kommst du zur Party? เวลา สิบห้านาฬิกา Um fünfzehn Uhr. เธอจะมาหาฉันไหม Kommst du zu mir? ใช่ อีกสักพัก Ja, gleich. เธอจะกลับบ้านไหม Kommst du nach Hause? แน่นอนอยู่แล้ว Ja, sicher. พรุ่งนี้เธอจะมาหาฉันไหม Kommst du morgen zu mir? ไม่ ไม่ได้ไป Nein, leider nicht. เธอจะเข้ามาในบ้านไหม Kommst du ins Haus? ใช่ เดี๋ยวฉันไป Ja, ich komme. เธอจะมาที่เมืองไทยไหม Kommst du nach Thailand? ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว Ja, klar. เธอมาจากประเทศเยอรมันใช่ไหม Kommst du aus Deutschland? ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว Ja, sicher. วันนี้เธอจะมาดูหนังไหม Kommst du heute ins Kino? ไม่ ไม่มีเวลา Nein, keine Zeit.
เธออยากจะมาหาฉันไหม Möchtest du zu mir kommen? ไม่ ไม่อยากไป Nein, keine Lust. เธอสามารถมาหาฉันได้ไหม Kannst du zu mir kommen? ไม่ ไปไม่ได้ Nein, leider nicht. ฉันควรจะไปหาเธอดีไหม Soll ich zu dir kommen? ไม่ ไม่มีเวลา Nein, keine Zeit. เธอจะไปกับฉันไหม Kommst du mit mir? ไม่ ไม่อยากไป Nein, keine Lust. เธอจะไปด้วยกันไหม Kommst du mit? ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว Ja, sicher.